ทุกคนที่กดเข้ามาในคลิปนี้นะครับก็คงจะสงสัยในสิ่งเดียวกันใช่ไหมฮะว่าเครื่องสร้างแรงดันบวกคืออะไร จะมาช่วยป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเป็นสถานการณ์อันวิกฤตตอนนี้ได้ไหม แล้วมันต่างไหมกับเครื่องฟอกอากาศที่เรารู้จักกันไปแล้ว คลิปนี้ผมจะเล่าทั้งหมดให้ฟังครับ คลิปนี้ผมพูดถึงเครื่องสร้างแรงดันบวกนะครับ เอาจริงๆชื่อนี้ไม่ค่อยคุ้นหูคุณผู้ชมหรอกครับ เพราะว่าถ้าจะเอาภาษาอังกฤษนะครับ เครื่องนี้จะถูกตั้งชื่อว่า Clean Air Positive Pressure อากาศสะอาดด้วยแรงดันบวกนี่แต่ถ้าจะใช้คำว่าเครื่องเติมอากาศ น่าจะเป็นคำที่เรียกได้ง่ายกว่านะครับ อันนี้น่าจะคุ้นหูแล้วล่ะ เพราะว่า บี ที แบร์ไต่แล้วก็เคยรีวิว เครื่องเติมอากาศในแบรนด์ที่มีชื่อเสียงในบ้านเราก็คือ CAPPLUS มาแล้วนะครับหลักการทำงานของเครื่องสร้างแรงดันบวกก็คือดูดอากาศจากภายนอกเข้ามาในบ้าน มันจะถูกเจาะช่องแล้วก็ดูดเข้ามาผ่านระบบกรองอากาศหลายชั้น จะมีตั้งแต่ใช้คาร์บอนแล้วก็ไส้กรอง HEPA นะ HEPA filter ก็มีชื่อเสียงนะครับ ดักจับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ กลิ่นก็กรองได้เพราะมีคาร์บอน เชื้อไวรัสแบคทีเรียก็ถูกกรองออกไป แล้วก็เติมอากาศบริสุทธิ์เข้ามาในห้องห้องนี้ไงครับ และเมื่อเราปล่อยให้เครื่องเนี่ยทำงานอย่างต่อเนื่องไปนะครับภายในห้องก็จะมีสถานะเป็นแรงดันบวกนะก็คือห้องมีแรงดันอากาศมากกว่าภายนอกใช่ไหมครับทำให้อากาศรวมถึงฝุ่นเนี่ยมันจะโดนดันออกตามช่องประตูตามช่องหน้าต่างนะครับก็ช่วยป้องกันได้ใช่ไหมป้องกันทั้งอากาศหรือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยไม่ให้ไหลเข้ามาตามช่องทางได้ อันนี้ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพต้องเปรียบเป็นกระแสน้ำไหลครับนี่กระแสน้ำไหลไหลไปไม่ไหลย้อนกลับก็คือพาสิ่งที่อยู่ในน้ำเนี่ยไปด้วยโดยธรรมชาติเนี่ยแทบไม่มีอะไรที่มันจะไหลทวนน้ำกลับมาได้นะครับยกเว้นปลาใช่ไหมครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับกลับกันเลยถ้าในห้องเรามีแรงดันเท่ากับภายนอกก็คือถ้าเราไม่มีเครื่อง CAPPLUS นี้นะครับหลายคนนะครับสงสัยใช่ไหมเอ๊ะทำไมข้าวของเครื่องใช้มันมีฝุ่นมาเกาะได้ทั้งนั้นที่ตอนแรกมันไม่มีก็เพราะว่าเราเปิดปิดประตูอยู่ตลอดพอเราเปิดปุ๊บพอปิดปึ้มฝุ่นก็เข้ามาในห้องแต่ถ้าเรามีเครื่องสร้างแรงดันบวกนะครับนี่เมื่อห้องนี้มีแรงดันมากกว่ามันก็จะทำการไหลไปฝุ่นที่ล่องลอยในอากาศก็จะถูกดันออกออกไปจากห้องนะครับผ่านช่องประตูช่องหน้าต่างต่างๆนะครับเลขที่เราเห็น พี เอ็ม สองจุดห้า นี้ก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับจนเหลือศูนย์ได้เลยส่วนอีกเรื่องที่หลายคนน่าจะสงสัยกันก็คือเครื่องสร้างแรงดันบวกแบบนี้ต่างจากเครื่องฟอกอากาศยังไงล่ะอ่าก็ต้องบอกว่าทั้งสองประเภทนะครับมีความสามารถในการกรองอากาศได้คล้ายกันแต่จะต่างกันตรงที่เครื่องฟอกอากาศซึ่งภาษาอังกฤษจะเรียกว่า air purifier นะก็คือ มีฝุ่นอยู่ในห้องก่อนนะครับ แล้วก็ติดตั้งเครื่องนี้ เครื่องนี้ก็ดึงฝุ่นมาฟอกใช่ไหมครับ ติดอยู่ในฟิลเตอร์ต่างๆ อากาศที่ออกมาใหม่ก็สะอาด ถ้าพูดเป็นภาพก็คือเปรียบกับน้ำแล้วกัน ถ้าเป็นเครื่องฟอกก็จะหมายถึงน้ำอยู่ในบ้านเจิงนองอยู่ และเรามีแม่บ้านที่เก่งมาม็อบพื้นทำความสะอาดเช็ดถูให้แห้งได้ แต่ถ้าเราใช้เครื่องสร้างแรงดันบวกครับ อันนี้ก็เหมือนกับไม่ใช่แม่บ้านแล้วแต่เป็นช่าง เราใช้ช่างที่เก่งปิดรูรั่วให้หมด ไม่ให้น้ำใหม่เข้ามาในบ้านได้ตั้งแต่แรกนะครับ พูดง่ายๆก็คือเครื่องสร้างแรงดันบวกแบบนี้จะป้องกันตั้งแต่ต้นเหตุก่อนที่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จะเข้ามาในบ้านครับ ไม่ต้องรอให้ฝุ่นเข้าแล้วค่อยฟอกถูกไหมฮะ ระบบแบบนี้นะครับจะมีให้เห็นในห้องปลอดฝุ่นในโรงพยาบาลด้วย เวลาเราเจอห้องผ่าตัดห้องปลอดเชื้อนี่แหละครับ ไปดูได้เลยคือห้องแรงดันบวกครับ ถ้าถามว่าใช้เครื่องสร้างแรงดันบวกแล้ว ค่าฝุ่นภายในและภายนอกจะต่างกันแค่ไหน นี่ครับ นี่คือค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ภายในห้อง ดูได้จากจอเครื่องสร้างแรงดันบวกนี้ จะอยู่ที่ ห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แต่ถ้าใช้เครื่องวัดคุณภาพอากาศ จะอยู่ที่ สาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ อันนี้ก็ยังถือว่าใกล้เคียงกันอยู่ แต่ถ้าเราเอาเครื่องวัดคุณภาพอากาศไปตั้งข้างนอกบ้าง ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จะพุ่งสูงถึง ห้าสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ณ ขณะนี้นะครับ ระดับนี้ส่งผลเสียกับสุขภาพแน่นอนครับ อ้างอิงจากข้อมูลกรมอนามัย ไม่ควรเกิน สามสิบเจ็ดจุดหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเท่านั้นนะครับ ที่เขากำหนดไว้ เลขอย่างกับอุณหภูมิไข้คนเราเลย อีกอย่างหนึ่งที่เครื่องสร้างแรงดันบวกแบบนี้ให้ได้นะครับ ก็คือการถ่ายเทอากาศนั่นเอง อากาศเก่าโดนดันออกไปโดยหลักการ อากาศใหม่เข้ามาแทนได้ด้วยการเจาะช่องนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะติดกับกำแพงหรือกระจก แล้วก็จะมีการเจาะช่องเพื่อดึงเอาอากาศภายนอกเข้ามาผ่านการกรองนะครับ แล้วก็เป็นอากาศใหม่ที่เข้ามาล้างเรื่องกลิ่นอับนะครับ รวมถึงการลดก๊าซ ซี โอ ทู คาร์บอนไดออกไซด์ที่สะสมภายในห้องอีกด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่ามี paper วิจัยนะว่าเด็กที่เติบโตมาได้อย่างร่างกายแข็งแรงสูงเนี่ยนะครับ เขาอยู่ในห้องที่ออกซิเจนเยอะ ฉะนั้นตรงนี้มายกตัวอย่างจากสถานการณ์ตอนนี้ดีกว่า ที่นี่เป็นห้องทำงาน ทีมงานเราทดสอบมาแล้วครับ ปกตินะครับ ค่า ซี โอ ทู ในห้องนี้นะครับ มันเคยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย พี พี เอ็ม part per million หนึ่งส่วนล้านเนี่ย เมื่อก่อนนี้นะครับ ระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ย มันส่งผลกระทบเยอะกับร่างกาย ก็คือทำให้รู้สึกอึดอัด รู้สึกง่วงซึมระหว่างทำงาน ใช่ไหมพวกเรา นะง่วงๆนะ เสียงยังง่วงเลยนะฮะ แต่ทีนี้ฮะ พอปล่อยเครื่องทำงานไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ค่า ซี โอ ทู ลดลง ลดลงไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ พี พี เอ็ม ผ่าน สอง ชั่วโมง ลดอีกเหลือ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม ซึ่งอยู่ในระดับที่ยอมรับได้ และทุกคนก็กลับมาสดชื่นทำงานอย่างกระปรี้กระเปร่า ใช่ไม่ใช่ ใช่ครับ โอ้โห ทีนี้เราจะมาพูดถึงความเหมาะสมในการใช้งานของแต่ละเครื่องแต่ละแบบนะครับ ถ้าเป็นเครื่องฟอกอากาศเนี่ยส่วนใหญ่จะเคลื่อนย้ายได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าโยกย้ายไปใช้ในห้องต่างๆ ก็แค่เข็นไปนะครับ ก็สะดวกดีนะครับ ใครที่อยากได้ความยืดหยุ่นในการใช้งานเครื่องฟอกก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เพราะว่าคุณเอาไปตั้งไว้ห้องหนึ่งก็ยังย้ายไปห้องหนึ่งได้ ส่วนเครื่องสร้างแรงดันบวกแบบนี้นะครับจะเคลื่อนย้ายได้ยากหน่อย เพราะว่าการใช้งานเป็นการเจาะติดกับผนังไปเลยนะครับ เพื่อจะดึงเอาอากาศจากภายนอกเนี่ยเข้ามาภายในบ้าน ฉะนั้น หนึ่ง จุดของเครื่องใช้ก็จะติดตั้งกับห้องที่คุณตั้งใจไว้เลยว่าจะติดตั้งที่นี่นะครับ ก็จะเหมาะกับห้องที่เราอยู่นานๆ เช่นห้องนอนหรือว่าห้องทำงาน ฉะนั้นก็เลือกซะหนึ่งจุดนะครับ ติดแบบนี้จุดนี้ปล่อยอากาศไหลเข้ามา อันนี้ก็สบายใจดีครับ สรุปครับทั้งสองประเภทนี้กรองอากาศได้คล้ายกันเลย แต่เครื่องสร้างแรงดันบวกนี้สามารถจะกรองอากาศในมุมของการกันฝุ่นใหม่ที่จะเข้ามาในบ้านได้ด้วยใช่ไหมครับ ตัวฝุ่นเก่าที่อยู่ในห้องเนี่ยถูกดันออกไป เพราะว่าห้องนี้มีแรงดันบวกความดันมากกว่าภายนอกนะครับ ดันเอาสิ่งที่มีอยู่แล้วออก แล้วก็สิ่งใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยผ่านช่องอากาศแล้วก็กรองแล้วก็เข้ามา ฉะนั้นในมุมมองหนึ่งนะครับ ถ้าคุณจะใช้เสริมกันก็ได้นะครับ อาจจะมีเครื่องสร้างแรงดันบวก แล้วก็สามารถที่จะใช้เครื่องกรองอากาศในแบบที่ชอบได้ด้วย เพื่อความไวในการกรองที่มากขึ้น แต่ทั้งนี้ฮะ เครื่องนี้เครื่องเดียว ผมก็มั่นใจว่าเอาอยู่ครับ และไหนๆก็ไหนๆเล่าซะหน่อยครับ เครื่องที่สามารถสร้างแรงดันบวกให้กับห้องเราได้นะครับ นี่ใหม่ล่าสุดเลยจาก CAPPLUS ครับ นั่นคือ Cap สองร้อย Plus อันนี้เป็นรุ่นล่าสุดนะครับ ก่อนหน้านี้ บี ที แบไตเราเคยรีวิวรุ่น Cap สองร้อย ไปแล้วนะครับ รุ่นนี้เนี่ยพอมาใหม่ครอบคลุมพื้นที่ได้มากถึง แปดสิบ ตารางเมตร แล้วก็เพิ่มฟีเจอร์ให้ใช้งานสะดวกขึ้นนะครับ นี่ฟีเจอร์แรกนะครับ เห็นเลยหน้าจอแสดงผลแล้วนะครับ ชัดเจนนะครับ มีข้อมูลบอกเราเช็คได้ทันที เห็นได้เลยว่าคุณภาพอากาศขณะนี้ในห้องเป็นอย่างไร ตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเครื่องเนี่ยปล่อยประจุลบนะครับไปดักจับฝุ่นในอากาศเนี่ยตอนนี้ค่าแสดงอยู่ สองจุดสี่ คูณ สิบ ยกกำลัง เจ็ด แปลว่าอะไรฮะคำนวณเลย ยี่สิบสี่ ล้านประจุไงครับ ก็คือมีความสามารถนะครับ ยี่สิบสี่ ล้านประจุที่ไปจับอยู่ตอนนี้ ถัดมานะครับจะเป็นเรื่องของความเร็วพัดลมแล้วนี่เรากด speed เพิ่มได้นะครับ แรงสุดก็คือเบอร์สี่ เบอร์สี่ก็จะมีเสียงออกมาชัดเจนหน่อยนะครับนี่นะถ้าจะให้เบานิดนึงก็ปรับกลับไปเป็นเบอร์หนึ่งได้นะครับ ลักษณะคือกดขึ้นอย่างเดียวนะครับ แล้วมันจะวนกลับมาเมื่อมันสุด max ของมันนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการเปิดปิดการทำงานอัตโนมัติ timer นะครับ สูงสุดนี่ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ กดไปทีนึงจาก สิบสอง ปุ๊บ กลับมาเป็น หนึ่ง ชั่วโมงได้นะหรือศูนย์นั่นเองนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับ การเปิดชั่วโมงนี้นะครับ อันนี้ดีเพราะว่าเวลานอนหลับไป เราตั้งใจว่าเราจะหลับ แปด ชั่วโมงแน่ๆ เราไม่ต้องใช้เกินนะครับ ใช้เฉพาะช่วงเราใช้อยู่ ส่วนตรงกลางนี่ชัดเลยนะครับ ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่พวกเราทุกคนกำลังตื่นกลัวกันอยู่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร นี่ M ยกกำลังสามนะ คือลูกบาศก์เมตรนะ ส่วน ยู จี ตรงนี้คือไมโครกรัม เอาจริงก็คือน้อยมาก น้อยจนเครื่องมันชมเลยว่า กู๊ด นะครับ เป็นสีเขียวแล้วนะครับ ฉะนั้นก็ชัดเจนว่าค่อนข้างปลอดภัยนะครับ ค่านี้นะครับ ถ้าเปิด speed ไปเบอร์สี่นะครับ แล้วก็เปิดไปยาวนานขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ลงเหลือศูนย์ได้นะ ก็ถือว่าดีมากๆ ถ้าจะไม่มีตรงนี้นะครับส่วนเรื่องของ พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ ก็วัดได้ อันนี้คือเล็กลงมาอีกนะ Particle Matter หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยมันแย่ยิ่งกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะ เอาจริงๆแล้ว ตอนนี้มีอยู่ แปด นะครับ ไมโครกรัมนะครับ ซึ่งก็ไม่มากนะครับ หรือแม้แต่นี่ฮะ พี เอ็ม สิบ อันนี้ใหญ่เลยนะครับ ก็คือ สิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ดีงามนะครับ ยิ่งน้อยเนี่ยยิ่งดีอยู่แล้วล่ะ สุดท้ายนะครับ มีการแสดงชั่วโมงการใช้งานด้วยนะครับ ว่าตัวฟิลเตอร์หรือไส้กรองเนี่ยนะครับ เหลือการทำงานได้อีกกี่ชั่วโมงในนี้เหลืออยู่ เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ชั่วโมง โอ้โห เอาจริงเยอะมากนะ เพราะว่าเครื่องแบบนี้เราไม่ได้เปิดตลอดเวลานะครับ เราเปิดเฉพาะยามเราเข้ามาอยู่ในห้อง เราอยู่ในห้องเมื่อไหร่เราก็เปิด เหมือนเปิดแอร์ เปิดพัดลมใช่ไหมครับ ไม่จำเป็นจะต้องเปิดไว้ตลอดเวลานะครับ ฉะนั้นในมุมมองนี้เนี่ยก็ยังใช้งานได้อีกยาวไกลพอสมควร ฟีเจอร์ถัดมา ฟริ้งฟริ้งหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาเลย นี่เห็นสัญลักษณ์ Wi-Fi เด่นชัดอยู่ตรงกลางนี้นะครับ แน่นอนว่าอุปกรณ์ของ CAPPLUS ต่ออินเทอร์เน็ตได้ด้วย ไม่ได้ต่อมาเล่นเน็ตนะ แต่เข้าสู่ยุคของ ไอ โอ ที นะครับ Internet of Things แน่นอนว่าเรื่องนี้สร้างประโยชน์ให้กับเราอย่างมาก โหลดแอป สอง ตัวนี้ครับ ตัวแรกสีส้มนี้ Tuya Smart นะครับ ใครที่ติดตามวงการ ไอ โอ ที จะทราบดีว่าจักรวาลของ Tuya นี่กว้างใหญ่มาก และดีมากเลยที่ CAPPLUS ถูกรวมอยู่ด้วยนะครับ ฉะนั้นก็ใช้แอป Tuya Smart นี้ควบคุมการทำงาน หรือจะเป็นสีฟ้านี้ก็เรียกว่า Smart Life นะครับ ตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกัน โดยการ add อุปกรณ์เข้ากับ Wi-Fi บ้านนะครับ ซึ่งไงเราก็ต้องมีติดตั้งไว้อยู่แล้วแน่นอน แล้วก็ควบคุมการทำงานแทนรีโมทได้เลย นี่รีโมทนี้ไม่ต้องไปเดินควานหาอยู่ไหนนะ ใช้สมาร์ทโฟนเรานี่แหละครับ สามารถจะทำได้หมดนะครับ ทั้งปรับความเร็วลมนะครับ ทั้งการตั้งเวลาเปิดปิดนะ ซึ่งทำได้ถึง หก ช่วงเวลา ก็คือ หก session นะครับ เปิดปิดนับ หนึ่ง แล้วก็ทำอย่างนี้เปิดปิดนับ สอง นับ สาม ไปทั้งหมด หก ช่วงเวลาได้ เราก็ไม่ต้องเสียเวลามากดเองใช่ไหมครับ ให้เครื่องมันทำงานตามเวลาที่เราตั้งไว้ได้เลย Cap สองร้อย Plus รุ่นใหม่ล่าสุดของ CAPPLUS นี้มีฟีเจอร์ที่เพิ่มการทำงานให้สะดวกง่ายขึ้นนะครับ ก็คือจอ หนึ่ง และจอ สอง ของเราเอง ตรงนี้นี่ทำงานได้ดีขึ้น ส่วนระบบการกรองนี้กรองได้ดีเหมือนเดิมครับ บี ที แบไตให้ข้อสังเกตคุณผู้ชมไว้เสมอนะครับ ข้อสังเกตจากการใช้งานครั้งนี้นะครับ ผมเห็นว่าตัวอุปกรณ์เนี่ยมีคุณภาพที่ดี มีหน้าจอนะครับ ส่งผ่านข้อมูลถึงจอสมาร์ทโฟนเราได้ แต่น่าเสียดายนิดเดียวนะครับ ไม่ได้แสดงผลของข้อมูล ซี โอ ทู หรือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไว้ ตรงนี้นะครับถ้าเรารู้เราก็จะมั่นใจใช่ไหมครับก่อนที่เราจะหลับนอนลงไปได้ ฉะนั้นในมุมมองนี้นะครับผมแนะนำปัจจุบันในท้องตลาดเนี่ยมีเซ็นเซอร์ขนาดเล็กที่วัด ซี โอ ทู ได้เยอะเลยหลากหลายยี่ห้อ หรือใช้ตัวใหญ่แบบที่เราใช้ทดสอบกันอย่างจริงจังในครั้งนี้ก็ได้นะครับซึ่งถ้าคุณหาไว้ในบ้านเนี่ยผมว่าดีเลยนะครับ คุณก็สามารถจะถืออุปกรณ์วัด ซี โอ ทู โดยเฉพาะเนี่ยไปวัดในห้องอื่นๆได้ด้วยครับ เรื่องสุดท้ายครับ รีวิวที่ดีก็ต้องมีราคานะครับ ราคาเครื่องสร้างแรงดันบวก หรือเรียกง่ายๆว่าเครื่องเติมอากาศ CAPPLUS ในรุ่นใหม่ Cap สองร้อย Plus ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ แต่แน่นอนช่วงนี้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะนะครับ และ CAPPLUS ก็ขายดีอย่างมาก เขาจึงอยากให้ทุกคนเข้าถึงเครื่องของเขาในราคาที่น่ารักขึ้นนะครับ ปรับราคาขายล่าสุดอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท แต่แต่ สองหมื่นเก้าพัน มีทอน ราคานี้นะครับติดตั้งฟรีให้ทั่วประเทศด้วย ด้วยช่างชำนาญการ แล้วก็รับประกันให้อีก หนึ่ง ปีนะครับ เครื่องกรองก็ต้องมีไส้กรองนะครับ ไส้กรองเนี่ยอายุการใช้งานยาวๆ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมง ถ้าเปิดอย่างต่อเนื่องทุกวันก็อยู่ได้ประมาณ หก เดือนนะครับ ถ้าจะใช้ใช้หยุดหยุดหรือประหยัดได้นี่ก็มากกว่านั้น แต่ทั้งนี้ครับราคาขายของไส้กรองอายุ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท และเช่นเคยนะครับ นี่ถ้าคุณบอกเขาซะหน่อย CAPPLUS เราดู บี ที แบไตมานะ คุณจะได้ส่วนลดทันทีอีก หนึ่งพัน บาทด้วยนะครับ จากราคาที่กล่าวไป ฉะนั้นโปรโมชั่นนี้จะมีการจำกัดจำนวนไว้นะครับ ต้องรีบติดต่อเขาเข้าไปครับ CAPPLUS ตามทุกช่องทางเลย สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็อยากจะฝากไว้ว่าตัวผมเองคิดว่าการติดตั้งเครื่องสร้างแรงดันบวก CAPPLUS ก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพราะว่าอะไรครับ การปลอดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยทำให้คุณหายใจสะดวก แล้วก็ยังลดอาการภูมิแพ้ที่เกิดขึ้นในชีวิตได้อีกด้วย ใครที่อยากจะดูคลิปต้นทางตัวเดิมนะครับ ที่เรารีวิวตัวเครื่องเติมอากาศ CAPPLUS ในรุ่น Cap สองร้อย ไว้ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ดูต่อได้ด้วยครับ